กิจกรรมสดมนความเพียรครั้งที่8.3วันที่25มีนาคม2568อีพีที่3 3ค่ะวันที่18พหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่เอวามีสตังเอกังสมัยยังมะขาาวาวุทิยังวิหรารติเชตาวะนีอนักเป็นที่กัดสอาดาเมีตัตระคุปะขวาพิคุอมันเตนสีพิขวุฒ ติพะทันเตติเตปิคุปะคบวาโตปัตจัตสุงปะคะวาเอตถะโวจะเมตายาพิคเวเจโตมุตติยาอาเสวิตายาภาวิตายาภะหุงอีกตายายานีกตายาวัตถุกตายะอนุทิตายะปฎิจิตายะสุสามารัตายะเอกาตสานิสังสาปฏิกังขาการตมีเอกาตสะสุขังสุปฏิสุขังปฏะทิพุติณปะปาปกังสุปินังปัสสติมนุสานังปิยูโหติอมนุสานังปิยูโหติเทวตารักขันตินาสะอักิวาวิสังวาสตังวากรรมติตัวตังเชตังสมาธิยติทุกุ ขวานูวิปัสสิทธิอสามุนโหกาลังกาโลติอุตลิงอัปปัตวิชันตูพัมมะโลกูปะโคโหติเมตายะพิกเวเจโตวิมุติยาอาเสวตายะภาวิตายะภาหุนิกตายะยานิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสัมารัทธายาอิมีเอกานิชังสา ปัติสังขาอัิอนุที่โสพัฒนาเมตตาเจโตมุติอัติโอที่โสพัฒนาเมตตาเจโตมุติอัติทิสาพัฒนาเมตตาเจโตมุติกติหาการลหิอีอนุที่โสพัฒนาเมตตาเจโตมุติกติหาการลหิที่โสพัฒนาเมตตาเจโตมุติกติหาการลหิีที่สาพัฒนาเมตตาเจโตมุติ ปัญจหาการิหิอนุที่โสพรนาเมตตาเจโตมุติสัตหการิหิโอที่โสพรณามเมตตาเจโตมุติถ้าสหการิหิที่ซาพรณามเมตตาเจโตมุติกะตะเมหิปัญจหาการิหิอนุที่โสพรนาเมตตาเจโตมุติมุติข่าวเวลาหน้าที่สามสิบเอ็ดสัพเพตตาเวลาพยาประชานิคตาตุเกตระลังปฏิหารัตุสัพเพปนาเวลาพยาประชานิคตาตุเกตระลังปฏิหารัตุสัพเพบูตาเวลาพยาประชานิคตาตุเกตระลังปฏิหารันตุสัพเพบุคลาเวลาพยาประชานิคตาตุเกตระลังปฏิหารัพเพ สภาว่าปริยาปนาเวลาพิยาประชานนคาสุขียกำนังปริหารหนุ่อีเมหิปัญจหาการลเหิอนุที่สพระนามเมตตาเจตุวิมุตติกาตะเมหิสัตหการลเหิโอที่สพระนามเมตตาเจตุวิมุตติสภาอิทโยเวลาพริยาประชานนคาสุขกียกำนังปริหารหนุสเพยปุริสละ ภูริสาเวลาพยารชานีคาตุกีตังปริหาตุสัพีอริยาเวลาพยารชานีคาตุเกียตังปริหาตัสะพพอนาริยาเวลาพยาปรชานีคาตุกียตังปริหาตุสัพพเทวาเวลาพยายาประชานีค่าตุกี้ตังปริหาตุสัพพมนุษยาเวลาพยาประชานีคาตุกีกังปริหานตุสัพพวินิจบติกามเวลาพยาประชานีคาตุกีตังปริหานตุ อิเมหิสัตหะกาลิหิโอทิโสพันนาเมตตาเจโตวิมุตติกาตมีหิสัตหะกาลิหิที่สาพันนาเมตตาเจโตวิมุตติสเพปุรัติมายะที่สายยะสตาเวลาพยาประชานิคาตุเกตนังปัญหันตุสเพปุรัติปัจฉิมายะที่สายยะสตาเวลาพยาประชานิคาตุเกตนังปัญหันตุสเพอุตรลายะที่สายยะสตาเวลาพยาประชานิคาตุเกตนังปัญหันตุสเพทักขิณาญาที่สายยะสตาเวลาพยาประชานิคาตุเกตนังปัญหันตุสเพปุรัติมายะอนุที่สายยะสตตาว สเพปัจฉิมญอนุที่ตยาสตาเวลาพิจารณานิคาตุเกตนังประยันตุสภพอุตระญอุที่ตายตาเวลาพิารณานนคาตุเกตทนังประยันตุสภพนักินญอนุที่ตยสตาเวลาพยารณานิคาตุเกตทังประยันตุสภพเหติเมญาที่ตยสตาเวลาพิารณานิคาตุเกตนังประยันตุสภพอุปริมายาที่ตยสตาเวลาพิจารณานิคาตุเกตทนังประยันตุสภพบุราติเมญาที่ตยาปนาเวลาพิจารณานิคาตุเกตทนังประยัตุสภพปัจฉิมญาที่ตยาปนาเวลาพิจารณานนคาตุเกุ เพอุตตายะที่สายปานาวรลาพยาปชานิคาตุเกตนักิหาตัเพทักินายที่สายปานาเวรลาพยาปชานิคาตุเกตนักิหาตุสเปุที่มายะอนนที่สายปานาเวรลาพยาปชานิคาตุเกตนักิหาตัเพปัจิมายะอันที่สายยานาเวรลาพยประชานิคาตุเกตนักิหาตัเพอุตตายาอนที่สายปาปนาเวรลาพยประชานิคาตุเกตนัิหานตัสเพทักินายะอนุที่ายปานาเวรลาพยประชานิคาตุเกตนักิหาตัเพเหตุที่มา ที่มายะที่สายยาปนาอเวลาพยาปชานิคารุเกตระนังปัิหาตุสภพอุปริมายะที่สายยาปนาอเวลาพยาชานิคารุเกตระนังปนิหาตุสเพกุละที่มายะที่สายยาพูตาอเวลาพยาบชานิคารุเกตระนังปัิหาตุสเพปชิมายะที่สายยาพูตาอเวลาพยาชานิคารุเกตระนังปฏิหานตุสภพอุทารายะที่สายยาพูตาอเวลาพยาชานิคารุเกตระนังปัิหาตุสภพทักขินายะที่สายยาพูตาอเวลาพยาบชานิคารุเกตระนังปัิหานตุ สพีปุรณะิมายะอันทิ่สายยภูตาเวฬุพยาประชานีคาตุเกะตรังปันหานตุสภีปัชิมายะอนุทิ่ายยภูตาเวฬุพยาประชานีคาตุเกะตรังปันหานตุสัพภีอุตระยะอันทิ่สายยภูตาเวฬุพยาประชานีคาตุเกะตรังปันหันตุสัพภีตักขีนยะอนุทิ่ายยภูตาเวฬุพยาประชานีคาตุเกะตรังปันหันตุสภีเฮธิมายาทิ่สายะ สัพเพเฮที่มายาที่สายยาพูตาเวลาพยาพิชานีคาตุเกตะนังบริหานันตุสัพเพอุบลิมายาที่สายยาพูตาเวลาพยาพิชานีคาตุเกตะนังบริหานันตุสัพเพปูละที่มายาที่สายยาพูคลาเวลาพยาพิชานีคาตุเกตะนังบริหานันตุสภเพปุระทีมายาที่สายยาพูคลาเวลาพยาพิชานีคาตุเกตะนังบริหานันตุสัพเพอุตรายาที่สายยาพูคลาเวลาพยาพิชานีคาตุเกตะนังบริหานันตุสภเพทฆินายาที่สายยาพูคลาเวลาพยาพิชานีคาตุเกตะนังบริหารนันตุสัพเพปูละที่ Anuhi taya bukhara, wela pihak berchani kategori tenang pengurusan tu. Sepai utara, anuhi taya bukhara, wela pihak berchani kategori tenang pengurusan tu. Sepai rakinaya, anuhi taya bukhara, wela pihak berchani kategori tenang pengurusan tu. Sepai hedi maya, taya bukhara, wela pihak berchani kategori tenang pengurusan tu. Sepai uklimaya, taya bukhara, wela pihak berchani kategori tenang pengurusan tu. สเปรยปุรัติมายาที่สายยาจักรภาวะปริยาปนาเวลาปริยปชาณิคาตุเกตตระหนักบริหารตุสเปรยปัจฉิมายาที่สายยาจักรภาวะปริยาปนาเวลาปริยปชาณิคาตุเกตตระหนักบริหารตุสเปรยอุตรายะที่สายยาจักรภาวะปริยาปนาเวลาปริยปชาณิคาตุเกตตระหนักบริหารตุสเปรยทักเคนายะที่สายยาจักรภาวะปริยาปนาเวลาปริยปชาณิคาตุเกตตระหนักบริหารตุสเปรยปุรัติมายะอนุทิสายยาจักรภาวะปริยาปนาเอาเวลาปริาปชาณิคาตุเกตตระหนักบริหารตุ แต่เพ่ปชิมายอัทีิตายะาจภาวะปริยปนาเวลาเพียบชานีคาตุเกตันตังควันหันตุ สภ์ปัจฉิมายาอันพี่สายยาจะภาวะปริยาบรรณาเวลาปิยาปิชานิคาตุเกตตรนังปริญาตุสัพเพอุตลายาอันพี่สายยาจะภาวะปริยาบรรณาเวลาปิยาปิชานิคาตุเกตตรนังปริญาตุสัพเพทักขินายาอันพี่สายยาจะภาวะปริยาบรรณาเวลาปิยาปิชานิคาตุเกตตรนังปริญาตุสัพเพเหติไม่ได้สายยาตะภาวะปริยาบรรณาเวลาปิยาปิชานิคาตุเกตตรนังปริญาตุสัพเพอุปนิมายาที่สายยาจะภาวะปริยาบรรณาเวลาปิยาปิชานิคาตุเกตตรนังปริญาตุสัพเพอุปนิปุรณะทิมายะที่สายยาจะภาวะปริ ทิ่สายะอิทธิโยเวลาพยาประชานิค่ะต uh ุ down, ๊กแกตรนังบริหารตุ๊กสภปัชิมายาทิ่สายะอิทธิโยเวลาพยาประชานิค่ะตุ๊กแกตรนังบริหารตุสภาอุตตรายะทิ่สายะอิทธิโยเวลาพยาประชานิค่ะตุ๊กแกตรนังบริหารตุสภาทักขินายะทิ่สายะอิทธิโยเวลาพยาประชานิค่ะตุ๊กแกตรนังบริหารตุ สภาปูรัติมายาอนุทิศายะอิทิโยเวลาพิยาปัญชานิคารุเกตระนังปัญหานตูสภาปัชิมายาอนุทิสายะอิทิโยเวลาพิยาปัญชานิคารุเกตระนังปัญหานตูสภาอุตรายะอนุทิศายะอิทิโยเวลาพิยาปัญชานิคารุเกตระนังปัญหานตูสภาทักกินายะอนุทิสายะอิทิโยเวลาพิยาปัญชานิคารุเกตระนังปัญหานตูสภาเหติมายะทิสายะอิทิโยเวลาพิยาปัญชานิคารุเกตระนังปัญหานตูสภาอุปปาลิมายะทิสายะอิทิโยเวลาพิยาปัญชานิคารุเกตระนังปัญหานต สัพเพภูรัติมัญญาที่สายยาปุริสาเวลาพยาบชานิคาตุเกตจันังคนแห่งตัวสัพเพปัจชิมัญญาที่สายยาปุริสาเวลาพยาบชานิคาตุเกตจันังคนแห่งตัวสัพเพรักินัญญาปุริที่สายยาปุริสาเวลาพยาบชานิคาตุเกตจันังคนแห่งตัวสัพเพภูรัติ มายะอนุทิศายะปุริสาเวราพิยปิชานีคาตุเคจานังปัญญานตุสภาสเพปัชิมายะอนุทิศายะปุริสาเวราพิยปิชานีคาตุเคจานังปัญญานตุสเพปัชิมายะอนุทิศายะปุริสาเวราพิยปิชานีคาตุเคจานังปัญญานตุสเพอุตระายะอนุทิศายะปุริสาเวราพิยปิชานีคาตุเคจานังปัญญานตุสัเพทักขินายะอนุทิศายะปุริสาเวราพิยปิชานีคาตุเคจานังปัญญานตุ สัพเพเหดิมายาทิสายาปุริสาเวลาพยาประชานิคาสุขียะตนังปริหารตุสัพเพอุปัติ มายาที่สายะปุริสาเวลาอภิญญาปชาอีกาสุกิยาจะนำปัญหาันตุสเปปุระทีมายาที่สายะอาริยาเวลาอภิญญาปชาอีกาสุกิยาจะนำปัญหาันตุสเปปชิมายาที่สายะอาริยาอาเวราอภิญญาปชาอีกาสุกิยาจะนำปัญหาันตุสเปอุตรายะที่สายะอาริยาอเวราอภิญญาปชาอีกาสุกิยาจะนำปัญหาันตุสเปทักขินายะที่สายะอาริยาอาเวราอภิญญาปชาอีกาสุกิยาจะนำปัญหาันตุ สพปุรัติมายอนทิสัยยะอริยาวเวลาพยาปชานิคาสุเคตระนังปัญหาณตุสพีปัญิมายาอนุิสัยยอริยาเวลาพยาปชานิคาสุเคตระนังปัญหาณตุสภีอุตรายะอนุทิสัยยอริยาวเวลาพยาปชานิคาสุเตระนังปัญหาณตุสภีทกินายะอนุิสัยยอริยาเวลาพยาปชานิคาสุเคตระนังปัญหาณตุสพีเหตุิมายะทิสัยยอริยาเวลาพยาปชานิคาสุเตระนังปัญหาณตุสพีอุปริมายะทิสัยยอริยาเวลาพยาปชานิคาสุเตระนังปัญหาณต สเพปุรัติมัยยที่สัยยะอนาลยาเวราอภยาปชานิคารสุเกตะหนงปัญหาบตุกสเพปัจฉิมัยยที่สยะอนาลิยาเวราอภยาปชานิคารสุเกตตระหนงปัญหาบรรทุสเพอุตระยที่สัยยะอนาลิยาเวราอภยาปชานิคารสุเกตตะหนงปัญหาบตุกสภพทักขีนายยที่สยะอนาลิยาเวราอภยาปชานิคาสุเกะหนงปัญหาบตุกสภพปุรัติมัยยอนุทิสัยะอนาลิยาเวราอภยาปัชานิคาสุเกตตระหนงปัญหาบรรทุเกสภีปัจตุ สภีอุตระยาอนุทิศายานาลยาเวลาพยาปชานิการสุเกตนงปริหาตุสภีทักินายาอนุทิศายานาลยาเวลาพยาปชานิการสุเกีตนงปริหาตุสภีเหตที่มายาที่สายยาาลยาเวลาพยาปชานิการสุเกตนงริหาตูสภีอุปลิมายาที่สายอนาลยาเวลาพยาปชานิการสุขเกตนงปริหาตุสภีปุระทีมายาที่สายาเทวาเวลาพยาปชานิการสุขเกตนงริหาตุสภีปัชชิมายาที่สายาเทวาเวลาพยาปชานิการสุเกตนางบริหาตุสภีอุต จุเกตตระหักวันหาตุสัพเพทัคทินายะทิชายาเทวาเวลาพยาปัญชานิคาะจุเกตตระหักวันหาตุสัพเพบุรัติมายะอันวิคตยาเทวาเวลาพยาปัญชานิคาะจุเกตตระหักวันหาตุสัพเพปัชิมายะอันวิคตยาเทวาเวลาพยาปัญชานิคาะจุเกตตระหักวันหาตุ สัพเพอุตรายะอนุทิศยะเทวาเวลาพยาประชานิคาสุเกตตังบริหารตุสัพเพตักีณายะอนุทิศยะเทวาเวลาพยาประชานิคาสุเกตตังบริหารตุสัพเพเฮธิมายาทิ่สายะเทวาเวลาพยาประชานิคาสุเกตตังบริหารตุสัพเพอุปริมายาทิ่สายะเทวาเวลาพยาประชานิคาสุเกตตังบริหารตุสัพเพภูรัทิมายาทิ่สายยะมนุษสาเวลาพยาประชานิคาสุเกตตังบริหารตุสัพเพปัจจิมายาทิ่สายยะมนุษสาเวลาพยาประชา အနိကသုက္ကေတနံပရိဟံတုသဖြဥတရယတိသယမနုစာဝေလာဘယပစ္စာနိခါတုက္ကေတနံပရိဟံတုသဖြဒကိနယတိသယမနုစာဝေလာဘယပစ္စာနိခါတုက္ကေတနံပရိဟံတုကပိဗောဓာတိမယံနိဒယမနုစာဝေလာဘယပစ္စာနိခါတုက္ကေတနံပရိဟံတု สภีปัิมายะอัมิทยะมนุษาเวลาพิยาราในคาสุคีตะังปัญหาตัสภีอุตรายะอัิทยะมนุษาเวลาพิยารชาในคาสุคีตะังปัญหาตัสีทักขินายะอัิทยะมนุษาเวลาพิยารานาสุคีตะนักปัญหาตัวสภีเหติมายะที่สยยะมนุษาเวลาพิยาราในาสุคีตะนังปัญหาตัวสภีอุปริมายะที่สยะมนุษาเวลาพิยาราในคาสุคีตะนังปัหาตัวสีปุรติมายะที่สยะมนุษปฏิกาเวลาพิยารชาในขาสุคี Sapi pati maya di saya bunyi pati kawe rapi apa cani kasu kia tenang penyantu. utara ya di saya bunyi pati kawe rapi apa cani kasu kia tenang penyantu. takina ya di saya bunyi pati เวลาพยาพชานิคาจะเกียนตังก็ยันถูกสเพปุรชิมายะอนุทิ่ยมุนีปาิกาเวลาพยาชานิคาจเกีตังรปหาถูกสเพปัจิมยะอนุทิ่ยมุนีปาิกาเวลายาชานิคาจเกีตังรหาถูสเพอุตรายะอนุที่ายมุนีปาิกาเวลายาชานิคาจะเขียตังครปหาถูกสเพลักขินายะอนุที่ยมุนีปาิกาเวลาพยาชานิคาจเกีตังรหาถูกสเพเหติมายะที่สยมุนีปาิกาเวลาพยาชานคะเียนตังปนิหาถูกสเพยร ติอิมิหิัาสหการีที่สามพระนามิตาเจตุลมุติสเีสังสตานังอภินันทนวชิตตวาปีรานายะอุปคขาตังวชิตวาลุปปาคาเตนะสันตานังวชิตตวาอสันตาเปนะอภริยาทานังวชิตตวาอภะริยาธานีนะวิเหสังวชิตตวาอวิเหสายะสัพพีสตาเวริโนหุนตุมาเวริโนสภีโนหุนตุมาทุกขีโนทุกขิตานหุนตุมาทุกขิตานติอเมิหิตาสหาการีสัพภีสตาเมิตายาติเมตตาตังทำมังจติญาติติเจตุลมุพะพยาปะทะ ปาริยุทธานนหิมุตจะติจิตวิมุติเมตตาจเจตุวิมุติจติเมตตาจเมตตาเจตุมุติเมตตาพัมพมะวิหารภาวนานิชิตา โคดที่สิบเก้าเทวตาโอโยชนะคาถาบูรทรงเทวดากุขับปัตตาเจนิทุกขาปัญาปัตตาเจนิปัญญาสุขปัตตาเจนิสุขการหุตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามิหิสัมปตังปุญญะสัมปัทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทธันตุสัทธายาสีรังละคนตุสัพพทาภาวนาพิรตาหุ่นตูขั้นตุเทวตาคาตาสัพเพพุทธาภะละปัตตาปเจกนันจะยังพลังอรันตานังตเตจีนะละคะมันทรมมิสัพโสสัพเพพุทธาภะละปัตตาปเจ จะเพพุทธาภรลปตาปเจกนันจะยังพลังอรันตานันจะติเชนละละคัมมันธรมิสัพปสงจะเพพุทธาภรลปตาปเจกนันจะยังพลังอรันตานันจะติเชนละละคัมมันธรมิสัพปสงจะเพพุทธาภรลปตาปเจกนันจะยังพลังอรันตานันจะติเชนละละคัมมันธรมิสัพปสงจะเพพุทธาภรลปตาปเจกนันจะยังพลังอรันตานันจะติเชนละละคัมมันธรมิสัพปสงจะเพพุทธาภรลปตาปเจกนันจะยังพลังอรันตานันจะติเชนละละคัมมันธรมิสัพปสงจะเพพุทธาภรลปตาปเจกนันจะังพนตตาาาเชิิคมมทสส รพ,พรพุทธาภราประตาประเจียงพลังงาตนตานาจเตเจน,นะละคำมิำพพานสัพพธนด้วยลูปภาพแ่่งสัจจะที่ทานแลูกภาพเพงความเพียรได้ อันนี้ส่งเห็นการบูชาพระรันตนตรัยด้วยการสวดสายสายายบทสวดมนต์พระสูภาพระิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากทุกไปทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางทางโลกและทางธรรมขอถวยเทียบเท่าทั้งหลายโปรดอนุโมทนานในการสวดสายสายนต์เหล่านี้และธรรมะเหล่านี้เมื่อนอนโมทนาแล้วโปรดอวยพร,รให้แก่ข้าพเจ้า แล้ววัตถุมงคลพระปิตายยอดเศรษฐีในยอดเศรษฐีเนี่ไห้ครูหกแหตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สาเร็จขั้นขึ้นให้เปลี่ยนดยอดอนุภาพแห่งพระประดิษฐ์จงสำเร็จจากปุประการแท่